ถ้าไม่มีที่จอด
นี่ center ของนักศึกษา ซึ่งคุณเจนนี่อยากให้เรามาดูบรรยากาศ แต่คิดว่าส่วนใหญ่ขี้เกียจลงแล้ว
อ๋อ ถ้าไม่ลงก็จะไปสนามบิน
อ่าใช่ใช่ไปซื้อขนมดีกว่า
อ๋อ 아저씨, 저기 우리 손님들이 여기 한 바퀴 이렇게 돌아서 그냥 구경만 하고 금천으로 빠지자는데 괜찮을까? 이렇게 아까처럼 그렇게 한 바퀴.
어, 지금 여기서는 안, 안
안 되는.
ใหญ่กับหน้ามอชอที่มีของคึกคักคึกคักเลยนะ แต่มันมีมันมีอ่ะเดี๋ยวเขาจะวนให้ดู
วนเข้าไปในมอเลยก็ได้ รอบนึง
สี่โมงก็โอเคนะไปเดินตรงนั้นสักชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆใช่ไหม
거기 가면 한 1시간 정도, 네 시 한 십 분, 이십 분 정도 가는 거지?
โซนนี้เป็นโซนที่นักศึกษามา
한 시간이면 갈 것 같아.
พักผ่อน
คล้ายๆสยามสแควร์อะไรแบบเนี้ยตรงนี้ของเราเนี่ย เป็นร้าน
อ่า
ขายของ
เออพาไปดูหอพักนักศึกษา
เดี๋ยวเขาวนให้ดู
อ่าดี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 ฮะดี
ของเด็กๆที่นี่เขาจะอยู่เขาจะชอบกันยังไง
นะอ่าดีฮะเออ
นะครับช่วงค่ำๆนะคะ นักศึกษามานะตอนนี้นะยังนักศึกษานั่งดื่มกาแฟคุยอยู่ตรงนี้ทั้งสี่แห่งเลยนะคะ อยู่บริเวณโซนนี้เลยนะคะ
นักศึกษารวมกันเท่าไหร่
ทั้งสี่แห่งเหรอคะ
อ่าฮะ
คิดไม่ออกนะคะ
คิดไม่ออก คุณเจนนี่คิดไม่ออกอะหมด
กับลูกสะใภ้แน่เลยข้อมูลนะคะ
นี่ใช่ไหม
ผู้หญิงคนนี้เป็นนักศึกษา
โอ้ตายแล้ว
เดินกันเป็นแถวนั่นนะ
นะ ผมก็ได้ดี
เดินกันจังเลยนะ
그러겠네요.
ขี่รถขี่ลากัน
นี่
นี่ใช่ไหมนักศึกษา
นี่นะคะ ตอนนี้ค่ะทางขวามือนะคะกำลังเดินมานุ่มๆสาวๆนี่ก็เป็นนักศึกษานี่นะคะ เวลานี้เออสามโมงกำลังเลิกนะคะ
อ่าเป็นคู่คู่เหมือนกันอาจารย์ปัญญา
เป็นคู่คู่นะคะ
ครับครับครับ
ถ่ายเลย
แล้วเข้าไปไหนเลิกแล้ว
เลิกแล้วก็จะไป
เล่นกีฬา
ถนนนักศึกษานะดื่มกาแฟหรือบางคนนะคะจะเป็นเล่นเกมหรืออะไรต่างๆนะคะ
อ๋อ
ก็ไปเรียนพิเศษต่อ
เรียนพิเศษต่อ
เขาก็แต่งตัวไม่มียูนิฟอร์มนะ
นักเรียนนะเป็นมหาวิทยาลัยที่เกาหลีไม่มียูนิฟอร์มนะคะ
น่าจับมือกันด้วย
นี่นะคะทางความ
นี่นี่มหาวิทยาลัยอะไรคุณเจนนี่มหาวิทยาลัยอะไร
นะ
ยังเซเหรอ
เออถ้า
ยังเซ
ที่ของมหาวิทยาลัยจุฬา
จุฬานะครับยังเซ ที่ดังคือคณะแพทย์ใช่ไหม
ทางซ้ายมือนะคะมือนี่นะคะเป็นทั้งหมดนะคะมหาวิทยาลัย
ยังเซ
ยังเซนี่เลยค่ะ
นักเรียนมีประมาณเท่าไหร่นักศึกษา
ไม่รู้
นี่คือยังเซ University ซึ่งเทียบเท่าจุฬา เป็นมหาวิทยาลัยที่ นักเรียนเกาหลีต้องการเข้าไปเรียนมากที่สุด
คณะแพทย์
โดยเฉพาะคณะแพทย์มีชื่อเสียงมาก และอาชีพแพทย์เป็นอาชีพที่สร้างรายได้สูงสุดโดยเฉพาะศัลยกรรมตกแต่ง เสริมจมูกเพิ่มดัง
รักบี้
เพิ่ม เพิ่มชั้นของตาอะไรประมาณนี้นะฮะ เป็นลักษณะ ที่ทุกสังคมสมัยใหม่ต้องการ ติดนะสบายฮะ
แต่ว่าที่ช่วงเอ่อตอนไปทำงานแล้วก็เลิกงานนะคะ ขนาดมีคนขับรถเก่งนะคะเขาบอกว่าเบื่อ รถติด
ไม่ติดไม่ติด
แต่คนที่นั่งรถเมล์ธรรมดาเบื่อสบายใจ
อืมสบาย
ไม่ดูบัสเลย
คุณเจนนี่ผมยังแม่น้ำฮันไปไหนแล้วแม่น้ำฮัน
แม่น้ำฮันกำลังจะ
นี่นี่มหาลัย
จะถึงแล้ว
นี่ไม่ใช่มหาวิทยาลัยค่ะอันนี้ก็เป็นเอ่อ คอนโดนะคะ
อ๋อคอนโด อ๋อหมดแล้ว ถนนนักศึกษาหมดแล้ว
เดินไปอ่าบัสเลยไปอยู่ด้านนี้
นี่ก็จะไปไหนมาไหนก็สะดวกนะคะ
เพราะว่าบัสเลนอยู่กลางถนน เกาหลีให้ความสำคัญเกี่ยวของประชาชนส่วนรวมหรือรถสาธารณะสูง เจอแม่น้ำฮัน
สองสองต้องประมูลไหม
เออใช่ศูนย์หมายเลขศูนย์สองทีเจอเออนี่มันเออรถจกของแน่อยู่ที่บ้านกังนำแน่เลย
นานๆเราจะเจอรถญี่ปุ่น
ต้องเสียเงินนะคะ ใช้ไม่ได้หรือเป็นรีไซเคิลไม่ได้ใช่ไหมคะก็เลยทำเอ่อที่เอ่อทิ้งเอ่อทิ้งขยะแล้วมันแยกเลยนะคะถ้าไม่ได้แยกนะคะโดนปรับเหมือนกัน แล้วก็เวลาแก๊สอะไรต่างๆจะออกมาใช่ไหมคะอันนี้ต้องใช้เอ่อพวกประชาชนของเอ่อความอุ่นตอนฤดูหนาวนะคะ ใช่ค่ะ
อ๋อเอาไปทำ
นี่คือ <coughs>
ไมโครอะไรไบโอแก๊ส
ค่ะไบโอแก๊ส
บริเวณที่ทิ้งขยะเดิม หาใช่เป็นภูเขาไม่ เมื่อขยะโดยย่อยสลายก็นำต้นไม้มาปลูก
นี่กรุงเทพก็ยังทิ้งขยะ
เกิดความร่มเย็น
แยกอยู่เลยค่ะ
แยกน้อย
แยกเลย
ตอนตอนตอนทิ้งแยกแต่ตอนเก็บไม่แยก แยก เมืองไทยยังไม่
เดินทางไปถนนนะคะเวลาสูบบุหรี่นะคะและทิ้งอยู่ในทั้งถนนนะคะถ้าตำรวจเจอเนี่ยโดนปรับห้าหมื่นวอนนะคะ
ได้เท่าไหร่
แล้วก็
สองพันเลย
หมากฝรั่ง
เออประมาณเออประมาณสองพันบาทนะคะ
อืม เป็นกองขยะที่คุณเจนนี่ว่า
นี่ไงคะเห็นไหมคะขวามือนะคะฉันกำลังทิ้งขยะอยู่
ใช่ใช่
แก้วหรือกระดาษนะคะตรงนี้ ต้องเอ่อแจ้งเอ่อรถจดทะเบียนที่อยู่ในทางรัฐบาลนะคะ
ขณะนี้เรากำลังข้ามแม่น้ำฮัน ไปอีกฟากหนึ่งของ ตัวสะพาน ตั้งตระหง่าน
นายถ่ายไปแล้วได้ข้ามแล้วนะ เออที่ถ่ายสะพานมันเยอะ
เปิดสะพานเปิดได้ ได้
ที่อยู่ในแม่น้ำมันมีสะพานหนึ่งมีเปิดได้อะ
เปิดได้ อันนี้
ไม่ใช่นะคะอยู่ข้างเอ่อกลาง
เป็นสะพานใหม่ มีสะพานข้ามแม่น้ำฮันเท่าไหร่นะกี่สะพาน
ยี่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามสะพานนะคะ
ยี่สิบสามสะพานนะครับ
ข้ามสะพาน
ขณะนี้รถกำลังวิ่งผ่านสะพาน
และสะพานนี้นะคะสะพานนี้เพิ่งสร้างมาใหม่นะคะใช้เมื่อหกเดือนก่อน
ใหม่ที่สุด เพิ่งสร้างใหม่ใช่ไหม โอ้ทำไมทาสีแดง
ก็ ก็เป็นมีไม่มีความหมายกับมันใช้ไทยสีแดงนะคะแต่ว่าที่สะพานนี้ความหมายนี่คือถึงเหมือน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 คล้ายๆกับที่เอ่อเครื่องสนามที่ที่เครื่องบินเลย
เรื่องเขาก็สะอาด
อืม
ถ้ามองอยู่ข้างบนนะคะ
นั่นสะพานอีกหลาย หลายสะพานนะข้ามแม่น้ำฮัน
หลายสะพานนะเห็นตัวนี้สามสะพานเลย
แม่น้ำฮันกว้างมาก
กำลังสร้างอีกสะพานหนึ่ง
ตอนพ่อ
อ๋อ
สร้างกระโดดสะพาน
ทางซ้ายมือนะคะอาจารย์ซ้ายมือนี่ก็เป็นแม่น้ำหันทางทางซอยอยู่ในโซลนะ
ซ้ายมือก็
เหรออ๋อ
คะและทางขวามือนี่ก็เป็นที่
อ๋อ
จังหวัดเออที่
นี่เราเลยโซนมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
กำลังออกจากไทยมันเป็นโซลนี่นะคะ
อ๋อ เราออกจาก center ของโซลออกมา
บายบายโซ
อ๋อเราจะไปอินชอน อ๋อ
โซจะไปอะไรนะ
ที่ การคมนาคมขนส่งสวยมาก พอลงสะพานเราจะลอดถ้ำเดี๋ยวผมจะซูมถ้ำให้ท่านดู ถ้ำเยอะมากในกรุงโซล
ไปเที่ยวให้ไปดูนักเรียน
อ่า ไปเปิดไปเปิด
ไปเปิดก่อน
อ่า
อ่าไม่ใช่ถ้ำนะครับเรียกอุโมงค์
รถไฟรถไฟฟ้า
เข้าแล้ว
แล้วก็มี เสา
อีกสักครู่จะ เข้าอุโมงค์นะครับ ลอดใต้ภูเขาลูกย่อมย่อม ขณะนี้เราออกจาก center ของโซลแล้ว
ตะเกียงไฟเป็นไฟฟ้า
เข้าอุโมงค์
อุโมงค์นี้ก็มีความยาวประมาณกิโลนะครับ ขณะนี้รถกำลังถึงปลายอุโมงค์
นะคะคือถนนทางด่วนจากโซลถึงถนนสนามบินอินชอนนะคะ
ยงยง
ทางซ้ายมือนะคะซ้ายมือนี่ก็เป็นสนามบินยิมโพนะคะ
อืม
เป็นยิมโพเลยนะคะแต่ตอนนี้เป็นสนามบินในประเทศแล้วนะคะ
ยิมโพ
ยิมโพค่ะ
ยิมโพ
รูปฝั่งนู้นน่ะจ้ะ
เหรอ
ใส่มุ้งไงคะ
อ๋อ
เห็นไหมเมื่อกี้
หอคอยมาแล้วครับ
นี่เป็นพืชเกษตรกรรม
เดี๋ยวมีนาคมที่ปีหน้านะคะถึงถึงสนามบินยิมโพเลย
อืม บังคับหรือเปล่า
ตรงรัฐบาลบังคับก็มีนะคะตรงรัฐบาลนะคะ
หรือเราจะติดเองก็ได้
ติดเองก็ได้
อืมต้องเสียค่าบริการเยอะไหม
เสียเองนะคะ
เสียเองเหรอ
ใช่ค่ะ
รถคันนี้จะมี จี ไอ เอส นำเส้นทาง
อาจารย์
ปัญญา
ซึ่ง
ปัญญา
ระบบจะ
เป็นอ่าผู้อำนวยการ
ระบุ เส้นทางถนนตลอดเวลา
สำนัก อ่าสำนัก
อาจารย์
นะ
อาจารย์
ผู้ชมจะเห็น
นี่คือบริการ
ระบบ
ไม่ดี
การคมนาคมขนส่งที่สะดวกสบาย
ได้ไปยิ่งนั่นแหละชื่อจังหวัด
มาก
แล้วไปยิ่งหนักแต่
อาจารย์
เนี่ยที่สมัย อ่าสมัย อยู่ตั้งนานยังไม่รู้จักชื่อเลย
อืม
วันหลังมาหายไป
ยังไม่หายนะคะ
ยังไม่ให้ <laughs> หลังมาอีกจะได้ติดต่ออีกนะดีไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เอามา นะ
มันสามแล้ว
เอา
ที่เออนี่เป็นอะไร ที่ เป็นผู้ใหญ่ อันนี้นี่ครั้งที่สอง
พอ น้ำตาลเนี่ย
เป็นพลังงานใช่ไหมคะ
เราไป ทำขึ้นมันจะ
บอกบอก บอกกันเลยบริการที่
มันเป็น
เออหรือว่าเจนี่เจนี่ทำงานกับพี่ออยนี่ก็เป็นครั้งแรกแต่ว่าเคยเจอ
หินเพื่อการก่อสร้างจะขุดลงไปข้างล่าง แสดงว่าใต้ภูเขา
มา งานด้วยกันแต่ว่าก็บริการ
ของเซอูมีหินเยอะ
อยู่จังหวัดเดียวกัน
ไม่เทแล้วนะคะ เออ
อ่าก็อยู่
เขาแดงบอกว่าเจนี่คิดถึง
เออ
เขาถามว่าเอ๊ะ
เป็นศูนย์ควบคุมการเงินการใช้เส้นทาง
รู้จักกันได้ยัง เจนี่คิดถึงรออยู่ที่ประเทศเกาหลีบอกว่า
ระหว่าง อินชอนและโซล หรือเรียกง่ายๆว่าด่านเก็บเงินนั่นเอง
ไม่พอดีเมื่อเดือน มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรี
เพราะฉะนั้นก็จะส่ง วัวมาเยอะมาก
เออ
นี่ก็ได้เป็นสิบเนี่ยเนี่ยโย
นี่คือทะเล
อ้อยอ้อยเคยกัน
ทะเลเหลือง
ใช่ค่ะ
ระหว่างเกาหลีกับประเทศจีน เพราะสนามบินอินชอน จึง
ทางซ้ายขวามือนะคะทางซ้ายขวามือนี่คือเป็นเอ่อทะเลเหลืองนะคะอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่แม่น้ำหานนะคะเป็นทะเลเหลืองนะคะ
เป็นสนามบินที่ถมลงไปใน อ่าทะเล อ่า
เพราะว่าจังหวัดเอ่อที่อำเภอเมืองอินชอนนี่อยู่ติดกับทะเลเลยและท่าเรืออินชอนแล้วก็ท่าคงสินค้านี่เขาส่งเมืองนอกจากเอ่อท่าเรืออินชอนจากนี้เลยนะคะ
อ๋อ ท่าเรืออยู่ตรงไหน
ท่าเรืออยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เออนี่ใช่ไหม
อ่านี่ไง อ่า